ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Give Me My Game ep สอง นะครับ เกม Happy เอ่อ Zoo Happy Animal นะครับ เล่นต่อจากเดิมนะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ อืม ตอนแรกผมยังไม่เข้าใจ งงเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ น่าจะผ่านแล้วนะครับ ตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ไปต่อ อืม อะไรเนี่ย อ๋อ มันจะทำความสะอาดนะครับ โอเค ได้ละ ง่ายมาก ต่อไป ทำอาหารเหรอ อ๋อ ไม่ หั่น ผมนึกถึงเกมอันนั้นเลย อืม น่าจะได้ละ ต่อไป โอเคครับ ไม่ แมว อ๋อ อ้อมจระเข้ ให้ลากไปงั้นเหรอ โอเค ง่ายอยู่ครับ ว่าแต่ใครเขาปล่อยจระเข้มาไว้ข้างนอกนะ โอเคครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันนะครับ บาย ต่อ อี พี สาม นะครับ